เมื่อเราพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งสามารถฟื้นฟูและยั่งยงได้ค่ะ
ว่าเห็นแน่นมันชัดโนดร้อยอาคาดพอหนุ่ย
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสอนในไทยกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อเรื่องราวของวิศวกรหัวใจสีเขียว ในตอนที่ 3 ที่ชื่อว่าต้นไม้ที่ยืนยงค่ะ เรื่องราวในวันนี้จะพาไปพบกับเพื่อนของคุณบุญธรรมที่ไม่เคยเชื่อในแนวธรรมชาติ แต่บทเรียนจากธรรมชาติก็สอนให้เขากลับมาเข้าใจและยอมรับในที่สุดค่ะ เสียงหัวเราะของคุณวศินยังก้องอยู่ในความทรงจำของคุณบุญธรรมเสมอค่ะ คุณวศินเคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวิศวกรรมโยธา ร่วมเรียนสอบโปรเจกต์และทำงานรับเหมาด้วยกันหลายปี แต่หลังจากคุณบุญธรรมเปลี่ยนเส้นทางชีวิต คุณวศินกลับเลือกอีกทางค่ะ เขาซื้อที่ปรับสวนวางระบบน้ำปลูกทุเรียน พันธุ์ตลาดแบบเร่งผลผลิตเต็มที่ ใช้สารเคมีปุ๋ยเร่ง และแน่นอน โต๊ะอาหารทุกวงต้องมีเรื่องทุเรียนของวศินเป็นไฮไลท์เสมอค่ะ เขาเคยพูดว่าอินทรีย์เหรอ รอดตายเหอะ มดกับเชื้อรากินหมด แต่นั่นคือเมื่อ 3 ปีก่อนค่ะ วันนี้คุณวศินนั่งอยู่หน้าบ้านสวนของคุณบุญธรรม ดวงตาคล้ำลง สีหน้าหม่น เหมือนดินที่เขาพยายามควบคุมเลยค่ะ เขาเล่าว่าทุเรียนของเขาโตไวจริง ผลผลิตดีแค่ปีแรก แต่หลังจากนั้นเชื้อราก็กินราก ใบเหลือง ดินแข็ง น้ำไม่ซึม ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ก็ไม่ฟื้น ใบไม้เหม็นสาบเหมือนคนหมดแรง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ยอมแพ้ว่า พอเร่ง มันยิ่งทรุด แล้วเขาก็เงียบไปนานก่อนจะพูดว่า พี่ช่วยผมทีเถอะ ผมยอมแล้ว คุณบุญธรรมมองหน้าเพื่อนด้วยแววตาอ่อนโยน และบอกว่า ดินไม่โกรธใครหรอกว่ะ แค่มันเหนื่อย เราแค่ไปช่วยมันพักก่อน จากวันนั้นคุณบุญธรรมไม่เพียงแค่ให้สูตรปุ๋ยชีวภาพ แต่เขายังลงไปด้วยตัวเอง จับจอบ ตักน้ำหมัก ช่วยคุณวศินทำทุกอย่าง สอนคุณวศินดูสีดินจากการขยี้ในมือ พาเขาฟังเสียงกบยามเย็นว่ามันหมายถึงน้ำดีหรือไม่ และชวนเขาหัดรอกับสิ่งที่ไม่ต้องเร่งค่ะ พอเข้าสู่ฤดูที่ 3 ทุเรียนที่ยังฟื้นกลับมาก็เริ่มผลิดอก กลิ่นหอมของทุเรียนอินทรีย์ไม่แรงแบบสารเคมี แต่มันหอมแบบที่คุณวศินยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อได้กัดคำแรกค่ะ พี่ ขอโทษที่เคยมองว่าพี่แปลกๆ วันนี้ผมขอเป็นสมาชิกเครือข่ายด้วยคน คุณบุญธรรมยิ้มและบอกว่าสายไม่เคยมีอยู่จริงสำหรับคนที่พร้อมเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวของวิศวกรหัวใจสีเขียวในตอนนี้สอนให้เราเห็นว่าธรรมชาติให้บทเรียนกับเราเสมอ และสายไม่เคยมีอยู่จริงสำหรับการเริ่มต้นใหม่
ไอ้ย่าพอใครนี่เก่งขาด